โจทย์ข้อนี้ เขาให้สมการมาสองสมการ เป็นสมการสองตัวแปร เขาให้หาคำตอบของสมการก็คือให้หาค่า x กับหาค่า y ลักษณะโจทย์ก็คล้ายๆกับเหมือนแทบจะเหมือนกับข้อก่อนหน้าเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่อาจจะรวบนิดนึงอ่ะเขาให้หาค่า x หาค่า y มันเป็นระบบพิกัดฉากนะ x กับ y ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y ทีนี้วิธีการแก้สมการหา x หา y เนี่ย มันก็มีหลายวิธีนะหลายวิธี พี่จะทำให้ดูสามวิธีแบบรวบๆนะ เพราะว่ามันโจทย์ข้อนี้มันเหมือน มันเหมือนกับข้อก่อนหน้า ข้อก่อนหน้าอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้ว ข้อนี้ขอรวบนิดนึงอ่ามาหา x หา y กัน พี่จะทำสามวิธีนะ วิธีแรก วิธีที่หนึ่ง เราจะใช้แมทริกซ์เดี๋ยวพี่จะเขียนรวบๆนะ เขียนรวบๆ หน้า x มีเลขอะไรบ้างอ่ะดูสมการแรกก่อน หน้า x มีเลขสี่ แล้วก็ใส่สี่ไป หน้า y มีเลขหนึ่ง ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับเป็นเลขสิบต่อมา อีกสมการหนึ่ง หน้า x มีเลขสอง หน้า y มีเลขลบห้า ฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับเป็นเลขสิบหก จากนั้นพี่จะหาเดตคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ หาเดตนะ เอาอะไรมาหาเดต เอาก้อนนี้มาหาเดต จากนั้นจัดการคูณ คูณลง คูณลง คูณลงนะ คูณลง ดูที่พี่ชี้นะ คูณลงเป็นบวก สี่ไปคูณลบห้าก็กลายเป็นลบยี่สิบ คูณขึ้นนะให้เราใส่ลบรอไว้ คูณขึ้นนะ คูณขึ้น คูณขึ้น ใส่เครื่องหมายลบรอไว้ สองไปคูณหนึ่งได้สอง ก็ได้ลบยี่สิบสอง ต่อมาเราจะหาค่า x หาค่า x เอาฝั่งขวาของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย ไปแทนในหลักที่หนึ่งก๊อปก้อนนี้มา จากนั้นเอาข้างหลังเนี้ยมาแทนในหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งเปลี่ยนเป็นสิบกับสิบหก แล้วก็อย่าลืม หารด้วยเดต อ่ะจัดการคูณลง คูณลงได้ลบห้าสิบ คูณขึ้นใส่ลบรอไว้ สิบหก ไปคูณหนึ่ง ก็ได้ สิบหก คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นใส่ลบรอไว้ แล้วก็หารด้วยเดต ก็คือหารด้วยลบยี่สิบสอง แล้วเราก็จัดการคิดเลขมา ข้างบนลบทั้งคู่ รวมกันแล้วติดลบ เป็นลบ หกสิบหก ส่วนด้วยลบ ยี่สิบสอง ลบกับลบตัดกันนะ ลบตัดลบ ลบลบกลายเป็นบวก หกสิบหก เกิดจาก ยี่สิบสอง คูณสาม ยี่สิบสอง คูณสาม ได้ หกสิบหก แล้วก็ส่วนด้วย ยี่สิบสอง แบบนี้ แล้วสังเกต ยี่สิบสอง ตัด ยี่สิบสอง ได้ สาม แสดงว่าข้อนี้ไม่ขอไข่ก็คอควาย ตัดช้อยกอไก่กับงองูทิ้งได้เลย ต่อมามาหา y จะหา y เนี่ย ให้เราเอา ไอ้ข้างหลังเนี่ย มาแทนในหลักที่สอง ก๊อปก้อนนี้มา เอา สิบ กับ สิบหก เนี่ย มาแทนในหลักที่สอง แล้วก็หารด้วยเดต จากนั้นเหมือนเดิม คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ คูณลง ดูที่พี่ชี้นะ คูณลงเนี่ย สี่ไปคูณสิบหก สาม สอง หกสิบสี่ คูณขึ้นใส่ลบเราไว้ ดูที่พี่ชี้นะ คูณขึ้น สองไปคูณสิบ แล้วก็ส่วนด้วย เดตก็คือส่วนด้วย ลบยี่สิบสองเนี่ย ส่วนด้วยเดต แล้วก็จัดการคิดเลขมา สี่สิบสี่หารด้วยลบยี่สิบสอง บวกหารลบต่างกันติดลบ ยี่สิบสี่เกิดจาก ยี่สิบสอง คูณกับสอง นะเครื่องหมายนะเครื่องหมาย บวกหารลบต่างกัน คำตอบติดลบแน่นอน สี่สิบสี่เกิดจากยี่สิบสองคูณสอง แล้วสังเกต ยี่สิบสองตัดยี่สิบสอง คำตอบติดลบ ก็ได้ลบสองได้ลบสอง ได้สามกับลบสอง คำตอบนะ x สาม y ลบสอง สามลบสอง สามลบสองตอบคอควาย อันนี้คือวิธีแรก เอาไปแอบก่อน ต่อมามาดูวิธีที่สอง นะคำตอบสุดท้ายต้องเท่ากันนะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็แล้วแต่ วิธีที่สอง เลือกสมการย้ายข้าง พี่เลือกสมการเนี้ยย้ายข้าง พี่เลือกย้ายข้างให้เหลือแต่ y จะได้ไม่เกิดเศษส่วน นะย้ายข้างให้เหลือแต่ y เพราะว่าหน้า y มันเป็นเลขอะไรเนี่ยเลขหนึ่ง เพราะว่าหน้า y เป็นเลขหนึ่ง เราก็เลยย้ายข้างให้เหลือแต่ y ย้ายบวก สี่ เอ็กซ์ มาเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อีกสมการหนึ่ง สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับสิบหก ให้เป็นสมการที่สอง เอาสมการที่ย้ายข้าง ไปแทน ดูที่พี่ไฮไลท์ก็ได้ แทนในไหนแทนใน y เอาสมการที่ย้ายข้างก็คือเอาสมการที่หนึ่งอ่ะแทนในสมการที่สอง หนึ่ง แทนในสอง จะได้ หนึ่งแทนในสอง เขียนสมการที่สองมา เจอที่ไฮไลท์หยุดไว้ก่อน สอง x ลบห้า เจอที่ไฮไลท์หยุดไว้ก่อน y ตัวนี้คืออะไร ดูที่พี่ชี้ y คือ สิบ ลบ สี่ x สิบ ลบ สี่ x นะ y นะก็คือก้อนนี้ แล้วก็เท่ากับ สิบหก เขียนมา จากนั้นจัดการจัดรูป หาค่า x สอง x ลอกมา เอาลบห้าคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บทั้งสองก้อน ลบห้าไปคูณสิบ เป็นลบห้าสิบ ลบมาเจอลบกลายเป็นบวก ห้า สี่ ยี่สิบ ตามด้วย x เท่ากับ สิบหก สังเกตนะ x เหมือนกัน x กำลังหนึ่งเหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาบวกกัน สอง บวกอีกยี่สิบ ก็เป็น ยี่สิบสอง x กำลังหนึ่งเหมือนเดิม ย้ายลบห้าสิบมาเป็นบวกห้าสิบ ฝั่งขวาบวกเลข หกสิบหก ย้าย ยี่สิบสองเนี่ย คูณอยู่ ย้ายลงมาหาร ย้ายข้างให้เหลือแต่ x นะ ย้ายจากคูณเนี่ยย้ายลงมาหาร จากนั้นให้เราตัดเลข หกสิบหก เกิดจาก ยี่สิบสอง คูณกับสาม แล้วสังเกต ยี่สิบสอง ตัดกันได้ x มีค่าเท่ากับสาม ได้ x แล้ว จากนั้นเราจะไปหา y จากสมการไหนก็ได้ พี่เอาสมการหนึ่งแล้วกัน จากสมการหนึ่ง เราจะหา y y เท่ากับ สิบ ลบ สี่ เจอ x เปลี่ยนเป็นอะไร x ตัวนี้ x ตัวนี้มีค่าเท่ากับ เท่ากับสามนะ x มีค่าเท่ากับสาม เอาสามมาแทน แล้วก็คิดเลขมา สี่ สาม สิบสอง เครื่องหมายต่างกันเอาเลขมาหักล้างกัน เหลือสอง แล้วเครื่องหมายอ่ะมันจะตามเลขมาก ก็คือเครื่องหมายลบ แบบนี้ ได้ สาม กับลบสอง สามกับลบสองตอบคอควายเหมือนกัน มาดูอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง ทำให้เลขหน้า x หรือ y ก็ได้ มัน มีค่าเท่ากัน นะ ทีนี้ พี่จะทำให้หน้า x มีค่าเท่ากันอันนี้สี่อันนี้สอง ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นสี่แล้วก็เอาสองคูณตลอด เนี่ยจากสมการนะ วิธีที่สาม จาก สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับสิบหก นะ สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า วาย เท่ากับสิบหกลอกมา ทำให้หน้า x เป็นเลขสี่เหมือนตัวนี้เอาสองคูณตลอดสมการ เอาสองคูณ ตลอด จะได้ เอาสองคูณทั้งสามก้อนสองไปคูณกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ สองไปคูณกลายเป็น สิบ วาย สองไปคูณกลายเป็น สามสิบสอง ให้เป็นสมการที่หนึ่ง อีกสมการหนึ่งให้เป็นสมการที่สอง สี่ เอ็กซ์ บวก y เท่ากับสิบ ให้เป็นสมการที่สอง จากนั้นทำให้ x หายไป เราก็เอาสมการที่หนึ่ง ลบกับสมการที่สอง เพราะฉะนั้น สี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ตัดหาย มาดูนะเอาหนึ่งตั้งนะหนึ่งตั้ง x ก็หายไปลบกันตัดกันหายต่อมามาดู y y เอาหนึ่งตั้งนะเอาหนึ่งตั้ง ก็คือเอาลบ สิบ y ตั้ง แล้วก็ลบสมการที่สอง ลบด้วย y ซ้าย ลบซ้าย ขวาลบขวา หนึ่งลบสอง หนึ่งลบสอง สามสิบสอง ลบไปสิบ ขวาลบขวา แล้วสังเกตฝั่งซ้าย x หายไปแล้วใช่ไหม เพราะว่า สี่ เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ ตัดหาย เหลือแต่ y เอาเลขหน้า y มาบวกกัน y กำลังหนึ่งเหมือนกัน แสดงว่าเราสามารถเอาเลขข้างหน้านี้มาบวกกันได้ ลบสิบ ลบอีกหนึ่งก็กลายเป็นลบสิบเอ็ด คูณกับ y กำลังหนึ่งเหมือนเดิม ฝั่งขวา คิดเลขได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนี่ยมันเกิดจากสิบเอ็ดคูณสอง เราจะย้ายจากคูณอยู่เนี่ยย้ายลงมาหาร ลบสิบเอ็ดคูณอยู่ย้ายลงมาหาร บวกหารลบ คำตอบติดลบแน่นอน แล้วสิบเอ็ดตัดสิบเอ็ด เหลือสอง ตอบลบสอง อ่ะตอนนี้ได้ y แล้วนะ ต่อไปเราจะไปหาค่า x จากสมการไหนก็ได้ อ่ะ พี่เลือกสมการที่สองแล้วกัน นะจากสมการไหนก็ได้ สมการนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ สุดท้ายคำตอบมีค่าเท่ากัน จากสมการที่สอง สมการนี้ แล้วสังเกตนะ เรารู้ค่าอะไรแล้ว เรารู้ค่า y แล้ว y มีค่าเท่ากับลบสอง เอามาแทนตรงนี้ เพราะนั้นจะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ y ตัวนี้มีค่าเท่ากับลบสอง เท่ากับสิบ ย้ายข้างให้เหลือแต่ x ย้ายลบสองเนี่ยมาเป็นบวกสอง ย้ายสี่คูณอยู่ ย้ายลงมาหาร สิบสอง ส่วนสี่ จากนั้นเอาสี่หารทั้งเศษและก็ส่วนหรือสิบสองแยกเป็น สี่คูณสาม แล้วก็ส่วนสี่เหมือนเดิม แล้วสังเกตนะ สี่กับสี่ตัดกัน ได้ x เท่ากับสาม x สาม y ลบสอง x ขึ้นก่อนนะ สามลบสอง สามลบสอง สังเกตจากวิธีไหนก็แล้วแต่สุดท้ายคำตอบมีค่าเท่ากัน โอเคเรียบร้อย